ในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าวงการอนิเมะเนี่ยมีอนิเมะแนวอิเซไคหรือที่บ้านเราเรียกว่าต่างโลกเยอะมากๆเรียกว่ามองมาทางไหนก็เจอซึ่งแนวต่างโลกเนี่ยก็มีแยกย่อยเยอะแยะมากมายนะแต่โดยรวมเอาแบบเข้าใจง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ได้ตามอนิเมะแบบจริงจังนะก็คือเป็นแนวที่ตัวละครหลุดไปในอีกโลกนึงซึ่งก็อาจจะด้วยวิธีตายไปเกิดใหม่บ้างหรือก็ไปอีกโลกนึงทั้งร่างคนปกติอย่างนั้นเลยคิดว่าน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาบ้างนะทีนี้คำถามก็คือทำไมอนิเมะแนวเนี้ยมันถึงเยอะขนาดนั้นล่ะและที่สำคัญนะฮะส่วนใหญ่ก็ได้รับความนิยมสูงหลายเรื่องเลยด้วยโอเคเหตุผลหลายคนอาจจะเดาได้ไม่ยากแต่ก็ลองมาฟังดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะฮะคืองี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีเว็บไซต์หนึ่งที่มีชื่อว่าโชเซสึกะนินาโร่ซึ่งโชเซสึกะเนี่ยแปลว่านักเขียนนิยายส่วนนินาโร่เนี่ยก็แปลว่ามาเป็นจุดๆๆกันเถอะแปลรวมก็คือมาเป็นนักเขียนนิยายกันเถอะซึ่งเว็บไซต์นี้นะฮะเป็นหนึ่งในเว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นที่ให้คนเอาพวก novel หรือนิยายที่ตัวเองเขียนน่ะเอามาโพสต์ให้คนอื่นอ่านได้คือจริงๆก็ต้องบอกว่าใหญ่ที่สุดแล้วล่ะเพราะมี user ที่สมัครอยู่ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็มีอยู่สองล้านคนแล้วก็มีนิยายที่โพสต์ให้อ่านถึง แปดแสน กว่าบทความแล้วก็มีจำนวนคนเข้าถึงเว็บเนี้ยหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านวิวต่อเดือนเลยนะฮะคือเยอะกว่าพวกหนังสือพิมพ์ระดับประเทศอย่างอาซาฮีซันเคไมนิจิอะไรพวกนี้รวมกันซะอีกนะแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นแอนิเมชันที่ถูกดัดแปลงมาจากพวกนิยาย novel โลดแล่นทางทีวีให้เราได้ชื่นชมกันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็น re zero รีเซ็ตชีวิตฝ่าวิกฤตต่างโลกพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวทขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีหรือที่เราเรียกกันย่อๆว่าโคโนซุบะรวมถึงเรื่องที่กำลังดังสุดๆในตอนนี้อย่างเกิดใหม่ชาตินี้พี่ต้องเทพเนี่ยถ้าใครที่ตามสายนี้อยู่คิดว่าคงรู้จักทุกเรื่องที่ผมพูดมาแน่นอนนะฮะขนาดผมไม่ค่อยดูอนิเมะแนวนี้ยังรู้จักเลยและทุกเรื่องที่พูดมาตะกี้ก็มีต้นกำเนิดมาจากเว็บไซต์มาเป็นนักเขียนนิยายกันเถอะเนี่ยทั้งนั้นก็ทำให้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเว็บที่ใช้โพสต์ novel เว็บเนี้ยเป็นส่วนสำคัญของเทรนด์ในวงการแอนิเมชันตั้งแต่ปี สองพันสิบ เป็นต้นมาแน่นอนนะฮะว่าในเว็บเขียนนิยายเนี่ยก็มีนิยายหลากหลายรูปแบบก็จริงแต่รูปแบบงานที่เป็นเหมือนต้นกำเนิดและรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มากที่สุดเนี่ยที่คนใช้โพสต์ลงเว็บนี้มากที่สุดเนี่ยก็คือแนวต่างโลกหรืออิเซไคนั่นเองแล้วแนวต่างโลกเนี่ยก็มีแยกย่อยอะไรลงไปอีกนะแต่ pattern ที่เราเห็นได้บ่อยๆก็คือก็เป็นประเภทที่ว่าเป็นคนธรรมดาในยุคนี้แล้วก็ไปเกิดใหม่หรือโดน warp ไปต่างโลกแล้วก็เอาเทคโนโลยีของยุคปัจจุบันเนี่ยไปสร้างความตื่นตาตื่นใจให้คนในโลกนั้นแล้วก็สร้างฮาเลมเพื่อเติมเต็มความปรารถนาของผู้อ่านพอจะนึกภาพออกใช่ไหมแล้วทำไมแนวนี้ถึงได้รับความนิยมล่ะอ้างอิงจากบทความของคุณโฮโคซึดะโดยเขาอ่ะเป็นคุณหมอแถมยังเป็นนักเขียนนิยายหลายเรื่องเช่นยาลุคินาชิเอยูทัน เอฟ จี โอ Mystery คาร์เดียโนจิเคนโบและอีกหลายๆเรื่องนะฮะโดยคุณซึดะเนี่ยเขาได้เล่าให้ฟังว่าแต่เดิมเนี่ยนะฮะในเว็บนักเขียนนิยายเว็บเนี้ยก็มีทั้งผลงาน original แล้วก็ยังรวมไปถึงผลงาน fan fiction หรือก็คือผลงานที่แฟนๆน่ะเอาพวก setting ต่างๆจากนิยายหรืออนิเมะเรื่องอื่นๆที่มันอาจจะกำลังดังอยู่ในตอนนั้นเอามาสร้างเนื้อเรื่องใหม่แต่ก็ยังใช้ setting บางอย่างจากเรื่องต้นฉบับแล้วก็เอามาลงเว็บนี้ด้วยเช่นกันและแน่นอนพอมีผลงานที่เล่นเหมือนก๊อปปี้งานคนอื่นแบบนั้นน่ะมันก็ต้องมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ก็เลยทำให้นิยายที่ก๊อปมานั่นน่ะถูกลบไปแต่ทว่าวัฒนธรรมหรือจิตวิญญาณของเหล่านักเขียนนิยายในเว็บนี้มันยังไม่หายไปก็ทำให้มีการส่งต่อเจตนารมณ์ของเหล่านักเขียนทำให้เหล่านักเขียน fan fiction ทั้งหลายเนี่ยก็ยังคงเขียนต่อไป เอามาดัดแปลงมากดัดแปลงน้อยเอาให้เนียนไม่ให้ต้นฉบับจับได้จนมันแตกแขนงแยกย่อยออกมาเป็นหลากหลายรูปแบบส่งกันรุ่นต่อรุ่นโดยเรื่องที่คนญี่ปุ่นเขาบอกกันว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของนิยายแนวต่างโลกเลยก็คือเซโร่โนสึไคมะอสูรรับใช้ของเยศูนย์สนิทแต่ผมก็ไม่เคยดูหรอกนะฮะเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงและพอเขียนกันหลายๆรูปแบบเนี่ยมันก็มีเยอะจนถึงในขณะที่เว็บเขียนนิยายเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า template สำเร็จรูปให้คนที่เขียนนิยายมือใหม่เนี่ยมาเลือกอ่านเลือกดูเลือกหยิบไปใช้ได้แล้วก็สามารถสร้างผลงานตัวเองได้เลยแบบง่ายๆคล้ายๆกับเกม อาร์ พี จี Maker ที่เป็นเกมที่มี template สำเร็จรูปหลายๆอย่างในการสร้างเกม อาร์ พี จี แต่คนเล่นน่ะไม่จำเป็นต้องมีความรู้ programming อะไรเลยก็ได้ก็สามารถหยิบเลือกใช้เอามาสร้างผลงาน original ของตัวเองได้เลยแล้ว template สำเร็จรูปที่ว่าเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นของนิยายแนวไปเกิดใหม่หรือโดน warp ไปต่างโลกเนี่ยจะมีแบบไหนบ้างล่ะก็จะมีให้เลือก setting หลักของเรื่องก่อนเลยว่าถ้าอยากให้โลกเป็นแนวแฟนตาซีเนี่ยควรจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างในเว็บนี้ก็จะมีให้เลือกอ่านเลยว่าเฮ้ยโลกแนวแฟนตาซีเนี่ยควรจะมีองค์ประกอบนี้นะนี่นะนี่นะถ้าเป็นโลกยุคหินก็ต้องมีอะไรแบบนี้นะนี่นะเนี่ยอะไรอย่างงี้อ่ะอย่างเนี่ยผม search เข้าไปดุยๆเลยก็มีคนเขียนไว้หลายแบบเลยนะฮะนี่เขาเขียนแยกเลยว่าถ้าเป็นแนวแฟนตาซีต่างโลกเนี่ยตัวเอกต้องเป็นทาสบริษัทหรือไม่ก็พวก NEET หรือเด็กมหาลัยตายด้วยการโดนรถบรรทุกชนไม่ก็ทำโอทีจนตายถ้าเป็นแนวเกมออนไลน์ก็แบบนึงถ้าเป็นแนวประวัติศาสตร์ก็อีกแบบหนึ่งหรืออย่างนี้ก็มีแยกย่อยให้เลือกอ่านเยอะแยะบานไทยจากที่ผมลองไปไล่ๆอ่านมาเนี่ยก็พอทำให้สรุปคร่าวๆได้ว่าเนื้อเรื่องช่วงต้นของนิยายแนวต่างโลกที่คนเลือกใช้กันเยอะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะเริ่มต้นเรื่องด้วยการที่พระเอกถูกส่งไปอีกโลกหนึ่งด้วยเหตุผลอะไรสักอย่างเช่นอาจจะโดนรถบรรทุกชนแล้วพอไปเกิดใหม่เนี่ยตัวเอกก็จะเป็นสิ่งแปลกประหลาดหรือผิดปกติในโลกนั้นในช่วงแรกของเนื้อเรื่องเนี่ยตัวเอกก็จะต้องได้รับพลังอะไรสักอย่างมาจนทำให้คนดูต้องเรียกว่าโอ้โหโกงโกงแล้วพอโกงเนี่ยก็ทำให้แข็งแกร่งโคตรๆในตอนแรกของเนื้อเรื่องไปสู้กับคนอื่นก็ชนะแบบไม่มีใครสู้ได้หรือบางทีก็อาจจะเป็น skill บางอย่างที่แสนธรรมดาในโลกเราแต่พอไปอยู่ในโลกนั้นน่ะมึงก็กลายเป็นฮีโร่ได้เลยแล้วก็อาจจะไปเจอนางเอกแล้วก็ช่วยเหลือนางเอกสักพักก็เจอนางเอกคนอื่นอีกมีหัวสีหลายๆสีคราวนี้ก็สร้างฮาเลมซะส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงหลังจากนั้นจะเพิ่มความ dark อะไรเข้าไปก็แล้วแต่คนเขียนแต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือนิยายแนวเนี้ยมักจะมีชื่อเรื่องยาวๆแต่ดูแค่ชื่อเรื่องอ่ะคุณก็จะพอรู้หรือเข้าใจเนื้อหาของมันได้ทันทีแล้วพอเขียนนิยายง่ายเพราะมีตัวช่วยเยอะผลงานก็เลยออกมาเยอะมันก็เลยทำให้ซ้ำไปซ้ำมามีอะไรคล้ายๆกันเต็มไปหมดจึงทำให้มีการแข่งขันที่สูงมากๆของคนเขียนนิยายด้วยกันเองดังนั้นสำหรับคนเขียนนิยายแล้วอ่ะการจะหนีปัญหานั้นได้ก็คือต้องขอความร่วมมือหรืออ่าน feedback ต่างๆของคนอ่านนั่นเองในเว็บมาเป็นนักเขียนนิยายกันเถอะนี่นะฮะจะมี feature หนึ่งอ่ะที่ให้คนเขียนและคนอ่านสามารถแลกเปลี่ยนและพูดคุยกันได้หรือคนเขียนบางคนอ่ะก็อาจจะสร้างบล็อกส่วนตัวบ้างหรือเอาบทความตัวเองอ่ะไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลส่วนตัวบ้าง Twitter อะไรพวกนี้จึงทำให้ความสัมพันธ์กันและกันของคนอ่านและคนเขียนน่ะแน่นแฟ้นมากเพราะคนอ่านหลายๆคนน่ะก็จะมาช่วยแก้คำผิดบ้างแนะนำว่าควรจะอะไรเป็นยังไงบ้างแถมคนอ่านบางคนนะฮะก็เอาเรื่องของตัวเองอ่ะมาเล่าให้คนเขียนฟังถ้าสภาพชีวิตของคนอ่านและคนเขียนคล้ายกันเนี่ยคนเขียนนิยายเนี่ยก็สามารถเอาเรื่องราวในชีวิตของทั้งตัวเองและคนอ่านหลายๆคนอ่ะมาเขียนได้อีกด้วยแล้วพอคนอ่านน่ะได้มีส่วนร่วมมากขึ้นพวกเขาก็จะชอบใจ เพราะมีความรู้สึกว่าเหมือนได้เป็นโปรดิวเซอร์หรือเป็นส่วนหนึ่งของงานนิยายนี้ทำให้คนดูติดตามหลายๆท่านน่ะมีความรู้สึกว่าเหมือนได้อ่านไดอารี่ชีวิตตัวเองในรูปแบบนิยายจากคนเขียนที่เราชื่นชอบนั่นเองแล้วเรื่องนี้นะฮะก็จะเป็นผลพลอยได้ของนักเขียนอีกด้วยเพราะก็จะมีแฟนคลับติดตามเขาต่อให้ไปเขียนเรื่องใหม่เนี่ยแต่พอแฟนคลับรู้ว่าเป็นคนเดิมที่เขาชอบเนี่ยคนอ่านน่ะก็จะตามอ่านเช่นเดิมแน่นอนและถ้าเกิดเรื่องไหนดังมากๆเนี่ยก็จะมีสำนักพิมพ์มาเอาไปตีพิมพ์เป็นหนังสือขายแล้วก็เอาไปทำเป็นอนิเมะตามลำดับอย่างที่เราเห็นกันที่เล่ามาอาจจะฟังดูดีนะฮะแต่ทว่าความสัมพันธ์ฮันนีมูนโรแมนติกระหว่างคนเขียนและคนอ่านนั้นเนี่ยช่วงแรกๆก็อาจจะดูยอดเยี่ยมนะแต่ในทางกลับกันเนี่ยมันก็ทำให้มีข้อจำกัดในการเล่าเรื่องด้วยเช่นกันเพราะว่าไม่ใช่คนอ่านทุกคนที่จะมีชีวิตที่ happy และหลายคนน่ะก็มีความเครียดในชีวิตเยอะแยะมากมายและพวกเขาอ่ะก็คงไม่อยากจะมาอ่านนิยายที่มีความเครียดหรือเหตุการณ์เลวร้ายที่ทำให้ชีวิตเครียดมากขึ้นไปอีกจึงทำให้ทั้งคนเขียนและคนอ่านน่ะพยายามหลีกเลี่ยงความรู้สึกที่ตัวเองจะรู้สึกแย่อย่างเช่นตัวเอกมีอะไรที่น่าอึดอัดหรือมีพัฒนาการที่น่าหดหู่เนี่ยคนอ่านก็จะไม่อยากอ่านคนเขียนก็ไม่กล้าเขียนเพราะกลัวจะไม่มีคนอ่านซึ่งจากสถิติของเว็บนี้นะฮะก็บอกค่อนข้างชัดเจนเลยว่ามีคนอ่านหลายคนน่ะที่เลิกอ่านนิยายนั้นๆไปเพราะเริ่มรู้สึกว่าตัวเอกอ่ะเจอเรื่องแย่ๆแล้วไม่มีความสุขเพราะคนอ่านส่วนใหญ่อ่ะก็มักจะเอาตัวเองอ่ะมองผ่านโลกของนิยายผ่านตัวเอกอยู่แล้วหรือบางคนอ่ะก็คิดว่าตัวเองเป็นตัวเอกเลยด้วยซ้ำเพราะงั้นเขาก็คงไม่อยากจะซ้ำเติมตัวเองเข้าไปอีกและแนวไหนล่ะที่จะทำให้คนอ่านรู้สึกเติมเต็มมีความสุขเหมือนได้อ่านไดอารี่ชีวิตตัวเองในอีกรูปแบบนึงก็แนวไปเกิดใหม่ในต่างโลกหรืออิเซไคนี่ไงที่คนชื่นชอบกันเยอะบางคนก็มองว่ามันเป็นเหมือนการได้หนีความจริงในรูปแบบนึงมันก็เลยทำให้กลายเป็นวงจรประมาณว่าคนอ่านชอบแนวนี้เยอะเพราะมันสบายใจคนเขียนนิยายก็เลยเขียนแนวนี้เยอะมันก็เลยกลายเป็นว่าแนวนี้ออกมาเยอะแล้วก็ซ้ำๆกันเพราะเหล่าคนเขียนน่ะก็ไม่กล้าบิดไปจากรูปแบบสำเร็จรูปที่คนชื่นชอบกันนั่นเองเพราะต่อให้คุณพยายามเขียนเนื้อเรื่องโดยอิงจากโลกความจริงเนี่ยแต่หลายๆคนน่ะมองว่าความเป็นจริงในสังคมอ่ะมันโหดร้ายเกินไปและคงจะนึกไอเดียที่จะเขียนออกมาไม่ได้แต่พอไปอยู่ในโลกใหม่เนี่ยคุณจะสามารถเล่าเรื่องได้โดยอิสระเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องผูกมัดกับความเป็นจริงและได้ลืมตัวตนของตัวเองในโลกจริงไปชั่วขณะโอเคว่ามันก็ไม่ใช่แนวต่างโลกทุกเรื่องที่ตัวเอกจะมีความสุข happy อะไรขนาดนั้นยิ่งยุคหลังๆมานี่แม่งแข่งกัน dark ด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดต่อให้คนเขียนใส่ความ dark ใส่อะไรที่ตัวเองอยากจะใส่เข้าไปแล้วยังทำให้คนอ่านตามอ่านได้เหมือนเดิมแล้วก็ก็ถือว่าเรื่องนั้นหรือคนเขียนนิยายคนนั้นประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วแน่นอนซึ่งตรงนี้นะฮะจะแตกต่างจากมังงะจากจัมป์หรือสำนักพิมพ์ใหญ่ๆที่พวกเขาจะมี editor หรือบอกอที่คอยช่วยกำกับเนื้อเรื่องว่าจะให้ไปในทิศทางไหนแต่สำหรับคนที่เขียน novel ลงอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะไม่มีสิ่งนั้นก็โอเคว่ามันอิสระและคนอ่านเข้าถึงง่ายแต่มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันเพราะพวกบอกอตามสำนักพิมพ์เหล่านี้พวกเขาอาจจะเป็นมืออาชีพเขาจะรู้ว่าจะต้องทำยังไงให้การ์ตูนสนุกและคนชื่นชอบแต่คนเขียน novel ที่มีคนดูคนอ่านคอยช่วยเหลือก็จริงแต่ก็ไม่ใช่มืออาชีพก็ทำให้มีโอกาสนิยายของตัวเองไปถึงทางตันได้เช่นกัน และจากที่กล่าวมานะฮะก็เลยทำให้มีบางคนมองว่าโนเวลที่โพสต์กันในอินเทอร์เน็ตในเว็บนี้เนี่ยมักจะมีเนื้อหาที่แบบมีความเชื่อมโยงกับโลกโซเชียลสูงก็เลยอาจจะทำให้บางคนไม่ชอบแต่ด้วยสภาพสังคมที่กดดันและเครียดการได้มาเสพนิยายที่ทำให้ตัวเองรู้สึก happy มันก็เหมือนทำให้ตัวเองอ่ะได้ปลดปล่อยความเครียดด้วยเช่นกันดังนั้นการจะบอกว่าอนิเมะหรือนิยายแนวเกิดใหม่ต่างโลกเนี่ยเป็นเหมือนยารักษาสภาพจิตใจของผู้คนในสังคมญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เวอร์ไปเลยก็ได้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็เป็นส่วนหนึ่งของงานนิยายที่เราได้ดูได้อ่านที่มาจากเว็บมาเป็นนักเขียนนิยายกันเถอะแต่ไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะมาจากเว็บนี้นะมีอีกเยอะเรื่องเลยที่ดังแล้วก็มีต้นกำเนิดมาจากหลายๆที่อย่างเช่น Sword Art Online เนี่ยก็น่าจะเป็นแนวต่างโลกเกมออนไลน์ที่ดังในประเทศไทยก็ไม่ได้มาจากเว็บนี้แต่รู้สึกว่าจะมาจากเว็บส่วนตัวของคนแต่งเลยหรือถ้าเกิดจะเอาจากความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยแนวต่างโลกเนี่ยมันก็มีมานานแล้วก็ฝังรากอยู่ในวงการอนิเมะญี่ปุ่นมาตั้งนานแล้วนะฮะอย่างดิจิมอนงี้หรือหนังอมตะอย่าง Spirited Away งี้จากความรู้สึกผมก็มองว่ามันเป็นอิเซไคอีกแบบนึงเช่นกันแต่ที่ช่วงหลังๆมันมามีแนวนี้เยอะแล้วก็ pattern คล้ายๆกันเนี่ยก็คงเฉพาะเว็บมาเป็นนักเขียนนิยายกันเถอะอย่างที่กล่าวมาตั้งแต่ต้นคลิปนั่นแหละแต่ไม่ว่าจะมีต้นกำเนิดมาจากเว็บไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วที่แนวเนี้ยมันดังและคนชื่นชอบกันน่ะก็คงเพราะมันทำให้คนอ่านน่ะรู้สึกสบายใจจากความเครียดและเติมเต็มความปรารถนาให้อย่างดีเยี่ยมเลยนี่แหละจึงทำให้แนวเนี้ยก็คงจะอยู่กับเราไปอีกนานส่วนใครที่อยากแนะนำแนวต่างโลกที่ตัวเองชอบเนี่ยก็ลองโพสต์ในคอมเมนต์ให้เพื่อนๆลองไปหาอ่านหาดูได้นะฮะโอเคครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยสวัสดีครับ